ก็เพิ่งเปิดขายบัตรไปนะคะกับ Open Camp ค่ะ ก็สามารถตอนนี้ยังสามารถกดได้นะคะ ทั้งรอบบ่ายโมงและหกโมงเย็นนะคะ ทาง Event Pop ค่ะ ฝาก Indie Camp ด้วยค่ะ
ค่ะมีอะไรไหมคะมีอะไรไหมคะ ก็ฝาก Handshake นะฮะ
อ่าฮันเชวันที่ สิบเจ็ด กับ สิบแปด นะคะ ใครที่ว่างยังไม่มี plan ก็มากันเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะที่กรุงเทพนะคะ เราสามารถแวะเวียนไปหาพวกเราก็ได้หรือว่าเราสามารถ pre-order ซิงเกิลที่ สิบสี่ นี้นะคะ
ได้ถึงวันที่
ที่ สิบสอง มิถุนายนนี้นะคะ วันจันทร์นี้แล้วนะคะ ก็ฝากเก็บเป็นที่ระลึกได้นะคะ เข้าไปที่เข้าไปได้ที่แอปพลิเคชัน I am โฟร์ นะคะ จะมีช็อปอยู่ในนั้นนะคะ สามารถกด pre-order ซิงเกิลนี้ได้นะคะ ฝากด้วยค่ะ ค่ะ และคุณแพนเค้กให้ดิฉันพูดสิ่งที่เป็นประโยคประจำของดิฉันคือฝาก บี เอ็น เค โฟร์ ต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ นะคะ เจอกันข้างหน้านะคะ
เจอกันพรุ่งนี้ด้วย